ผู้ใดมากก่อนในนั่งก่อนเขาไปนั่งทางในคือคุณแม่นั่นล่ะ
เออสังความแน่
เขาไปนั่งในครับแล้วก็ผู้ใดมาที่หลังก็จะนั่งขอบมาเรื่อยๆขยับเอากันขยับเอากันเพิ่น
เป่ามีไว้ทำไม อ่าง
มา
ว่า
นี้จะจงไว้อย่าง
มื่อนี้มาบุญครับวันนี้มาด้วยใจใสศรัทธา
อ่า
ตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาแต่บ้านนะครับ
ครับแม
เออสิบบันสาหาบัลเลอร์ได้ยินวันว่าโอ้ยตั้งบ้านหัวหาดเพิ่นสลองอุโบสถเฮ้า
น
จับให้หน่อย
สิอยู่มันเป็นไปบ่ได้เด้ต้องไป
เพิ่นว่าห่าวมาโหลดหันมาโหลดท่านได้ยินข่าว
เออ เว้าเรื่องบุญเนี่ยโอ้ยนี่แหละครับชื่นจิตชื่นใจจริงๆอ้าวชุดนี้เรียนเชิญนั่งให้เรียบร้อยโฉนดที่ดินอยู่ฝั่งนู้นนะคุณแม่เด้
เจอที่ดินอยู่ฝั่งโน้นครับ
อ อ่าโฉนดที่ดินอยู่ฝั่งโน้นเออ
เรื่องนี้ก็ไม่จะซื้อเลขเท่านั้นแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้ เออ
ความ Channel
ฮะ
เออนั่งก้อน
เออ
ลื่นความ Channel
ก็ได้แม่บ่ฟ้าบ่ฟ้าอยู่น้ำกันสอดแจ้งรถมื้อนี้เฮา
ครับคนไหนที่มาแล้วตรวจสอบดูให้ดีนะครับแผ่นแผ่นแผ่นเงินแผ่น
เออ
อะไร
ทองแล้วก็
คืออะไร
ไม่สวรรค์เด้อพี่น้องเด้อไม่สวรรค์เด้
ลื่นลื่นความ Channel นะ
อปิดครับปิดไม่สวรรค์ไปน้ำแน
เห็นบ่ อันเออ
ทำไม
่ว่าสันเด้
ลื่นความ Channel
ฉะนั้นแหละพี่น้องมา
บอ
โอ้ย
เท่ากับมาน้ำกันแล้วก็เฮ็ดบุญน้ำกันครับ
เจ้าละ
บูชาเงินพ่อบูชาทองแม่เพิ่นว่า
ครับผมบูชาโฉนดที่ดินตารางวาละหนึ่งบาททำบุญตักบาตรร้อยแปดต่อชะตาเสริมบารมี
ครับผมฉะนั้นอนุโมทนาพี่น้องบ้านเฮาเก้าอี้ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อเก้าอี้ยังเหลืออยู่เรียนเชิญครับมานั่งข้างหน้าครับข้างหน้านั่งได้อีกสามสี่ห้าคนเมื่อไหร่อยู่ข้างหน้าพี่นะขยับมาครับขยับมาพี่น้องบ้านเฮาครับนั่งข้างหน้าเด้อครับเด้อ
ชุดนี้ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวนะครับพิธีกรจะได้นำกล่าวคำถวายพร้อมๆกัน
ครับผมมาพี่น้องบ้านเฮามา ผิดผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ด้วยกันนะครับ
ยก ยกผ้าไตรจีวรขึ้นแล้วว่าตาม สาธุสาธุ ผ้าไตรจีวรของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระพุทธ ถวายแด่พระธรรม น้อมนำแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แก้วบ่วงมาร ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว มีความสุขความเจริญหายเจ็บหายจนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนทุกท่านเถิ
อย่าเนา ชื่อคุณน่ะ ชื่อใครชื่อมันจะบอก
สาธุอนุโมทนาเด้อเสร็จแล้วลุกขึ้นครับ
ด
ลุกขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปในภายในอุโบสถเด้อพี่น้องเด้อ เดินเข้าไปในภายในอุโบสถโฉนดที่ดินใบนี้เป็นของนายศรีวิไลอภัยพระร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
อนุโมทนาบุญด้ วยนะครับโฉนดที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทหนึ่งบาทบูชา เขียนชื่อเสียงเรียงนามเด้อ
ขออนุโมทนาไปยังคุณ ภัทรนินนะครับหมื่นสุขภัทรนันหมื่นสุขหกสิบตารางวาหกสิบบาทคุณบุญชูจันทพรหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท คุณจันสมรแก้ว มหาวงศ์หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท มาจากสปปลาวด้วยเนาะ นางพรสวรรค์หานชนะหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เอาไว้ไป ไปก่อนของเทิง อันนี้ไว้ติดติดอันลูกนิมิต อ่ะ
ชุดนี้
ไปดังตัวน้ำเพลิน
เตรียมเชิญข้างหน้าให้เต็มก่อนนะครับขยับมาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ผ้าไตรจีวรเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งข้างหน้าให้เต็มก่อนขยับขยายออกกันจะได้มีหมองนั่งน้ำกันพี่น้องครับเอาเบิ้งกันยับออกกัน ตูดออกกันเราจะได้กล่าวคำอธิษฐานพร้อมๆกันบรรยากาศแห่งการทำบุญขนาดนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
อาดมาแมนสามทุ่มแล้วหากระทุ่มหนึ่ง
เออสิบเก้านาฬิกาครับเรามีเวลาในการทำบุญนำอธิษฐานอีกสองชั่วโมงเออหมอลำ
สองชั่วโมงกว่า
ก็ได้เรียนนักทุ่มกับหมอลำเออหมอลำสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเหมือนนี่ สี่
เก็บบุญให้อิ่มสักวัน
อิ่มอกอิ่มตายอิ่มอกอิ่มใจอิ่มตาอิ่มท้อง
อิ่มใจแล้วยังไม่อิ่มท้องก็ไปใช้บริการโรงทาน